สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เอกอัครราชทูตธานีแสงรัตน์ทูตไทยประจำกรุงโซลได้นำคณะนักลงทุนเกาหลีใต้เยือนไทยเพื่อสำรวจโอกาสการลงทุนในไทยและส่งเสริมความร่วมมือและการเติบโตทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศที่มีการประกาศการลงทุนใน Smart Park Industrial Estate ที่จังหวัดระยอง โดยคณะนักลงทุนและนักธุรกิจได้เข้าพบผู้แทนระดับสูงของหน่วยงานภาครัฐไทยได้แก่นายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายชุตินทรคงศักดิ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมด้วยนายปาร์คยงมินเอกอัครราชทูตเกาหลีประจำประเทศไทยให้การต้อนรับสำหรับคณะนักธุรกิจและนักลงทุนภาคเอกชนของสาธารณรัฐเกาหลีประกอบไปด้วยอุตสาหกรรมด้านวิศวกรรมและการก่อสร้างการป้องกันประเทศพลังงานเทคโนโลยีสารสนเทศยานยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่พลังงานทดแทนภาคการเกษตรศิลปะกีฬาและวัฒนธรรมโดยผู้ประกอบการเกาหลีแสดงความพร้อมที่จะร่วมลงทุนและหาความร่วมมือกับไทยเพื่อเสริมสร้างภาคอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนโดยบริษัทเอนเนอร์จากสาธารณรัฐเกาหลีหนึ่งในคณะได้ประกาศการลงทุนในไทยมูลค่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐใน Smart Park Industrial Estate ที่จังหวัดระยองโดยมีแผนที่จะลงทุนก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าพลังมวลชีวภาพพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม สำหรับการนำคณะนักลงทุนและนักธุรกิจเกาหลีไปไทยในครั้งนี้ได้ย้ำถึงความมุ่งมั่นของไทยในการพัฒนาประเทศให้เป็นมิตรต่อการลงทุนรวมถึงแสดงให้เห็นถึงก้าวสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศอีกทั้งยังนับว่าเป็นโอกาสอันดีในการขับเคลื่อนความร่วมมือและก่อให้เกิดการลงทุนระหว่างกันโดยไทยพร้อมต้อนรับนักลงทุนเกาหลีพร้อมจัดสรรพื้นที่สถานประกอบการโดยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นการร่วมส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยและสาธารณรัฐเกาหลีอีกด้วย